นี่น้องอะไร
น้องอะไร
น้องอะไร
สระอะไร
น้องอะไร น้องอะไร น้องเสน่ห์ คนนี้
เยอะ
น้องเสน่ห์เนี่ย น้องเสน่ห์เดี๋ยวตี้อุ้มน้องไหม อุ้มปะ อุ้มไหม ดู เองดูเองดูเองช่วยกันเบลตี้
เฮ้ยเดี๋ยว
เบลตี้อุ้มน้องเตรียมตัวไปฉีดวัคซีนกันนะคะ ครบสี่เดือนแล้ว วัคซีนเข็มที่สองของน้องเสน่ห์
โอ้โห ยิงยาวจริงๆลูกลพบุรีนครสวรรค์สองชั่วโมงไม่ตื่น
ยาวเลย
โอ้ยที่ไหนอีกแล้วเนี่ย หน้าลูกยังเพิ่งตื่นเลย
นอนค่ะนอนค่ะ Baby baby
พูดเลยวันนี้เราจะมาฉีดวัคซีนกันนะคะไม่รู้ว่าเบบี้สเนจะร้องไห้ไหมคะ
เดี๋ยวอีนี้เอ้ามาทำอะไรอะคะ ฮะ น้องมาทำอะไรอะคะ ดูทำท่าดูทำท่า โอ้ยเสียใจเสียใจไปไปไป
เบี้ย
ห้า
น้องเสน่ห์ค่ะ
สองโอเคคุณแม่อุ้มมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
สี่สิบสองโอเคเสร็จแล้ว
โอเค
รอด้านหน้าแป๊บนึง
เบียบอีกสิพ่อชอบตอนเบียบอ่ะ
แกอย่างดูอ่ะนะออกมาก็ยิ้มเลย
เบียบใส่คุณหมอทำไมคะ
พี่แกนะเนี่ย ทะเลนนะเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
โอ้จะลื่นจะเจ็บเอาไม่ได้ดู
ซื้ออะไรไหมซื้อได้เลยใช่ไหมอย่างเงี้ย
น่าจะได้
มันไม่เดาลูก
เก่งมาก
ไม่ได้ไหม
ลุงเขียวมาหรือเปล่านะ
อ้าวลุงเขียวหรือลุงเชิดดูสิ
ใจเย็นใจเย็นบู
บู
บู ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
โอเค อืม
ไม่ร้องละ ไม่ร้องนะ
เหมือนโกรธอะร้องเหมือนร้องโกรธอะคือทำมือ
เปิดประตูออกเอง
เปิดประตูสิเปิดประตู
เปิดประตูออกเอง
เปิดประตู เฮ้ยเปิดประตูเองได้ด้วย
คือยาเยอะไม่ได้ซื้อ
ไม่ต้องซื้อเพราะว่าเราซื้อแพ็กเกจเรียบร้อยหมดแล้วฉีดยาวๆจนถึงหนึ่งขวบเลย
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร
ไม่ เดี๋ยวไปดูว่าคืนนี้น้องจะเป็นไข้ไหม
ดูดูที่ขาที่รอยฉีดดิ
สู้สุดใจ ลูกสู้มาก
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเบบี้รู้สึกเจ็บแผลจุ๊บๆยังไงไม่รู้ค่ะ
วันนี้ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บไม่เจ็บค่ะ
เย้
นี่น้องอะไร
น้องอะไร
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 น้องอะไร น้องอะไร น้องเสน่ห์ คนนี้ น้องเสน่ห์เนี่ย
ลูกสระอะไร
น้องเสน่ห์
แต่นี่น้องแต่นี่จับแล้ว
อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเท้าเหรอ นิ้วอะไร นิ้วอะไร
ในมือ
จับมือน้องหน่อยไหนมือน้อง
มือพี่
ปิดมืออันนั้นปิดมือ
ไหน
นี่มือ
มือน้องนี่นี่
น้องน้อยๆอยู่ไหน
จับมือกันหน่อย
ค่อยๆครับ
เท้าน้องอยู่ไหน
ว้า
กับใครหนึ่งก็ไปใช่ไหมคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายขอนะ
นั่นไม่ใช่แม่นะที่อุ้มอ่ะ
ครับ ให้เบสทำอะไร เบตี้อุ้มน้องไหม อุ้มปะ อุ้มไหม เองดูเองดูเองช่วยกันเบตี้
เฮ้ยดึง
เบตี้อุ้มน้อง
น้องนั่งตัก ทำไมใครจะนั่งตัก ใครจะนั่งอ่ะตี้จะนั่งเหรอตี้จะนั่ง
เด็กห่วง เด็กห่วงย่า
ตี้มานั่งตรงนี้ตี้นั่งตรงนี้ตรงนี้ว่างว่าง
เบบี้แบบน่างงมากแบบหนูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เออ
น้องน้องนั่งตรงนี้ตี้นั่งตรงนี้ ตี้นั่งฝั่งนี้นั่งสองคนนะนั่งสองคน รักทั้งคู่รักทั้งคู่รักสองคน
ไม่ยอม
ไม่ยอม
โอ้โห หนีสุดพลัง
หนูจะมาฝั่งนี้แล้วน้องจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อหนูจะอยู่ตรงนี้
นั่งไปบ้านตัวเองเลยนะ หัวเราะคนเดียวก็ได้เหรอ หัวเราะคนเดียวก็ได้ หัวเราะคนเดียว หัวเราะคนเดียว ช่วยด้วยมีเด็กบ้าอยู่คนหนึ่งใช่ไหมใช่ไหม มีเด็กบ้าอยู่คนหนึ่ง
กลับดีกว่าเขาไม่เล่นด้วย เขาไม่เล่นด้วยนะกลับดีกว่านะ กลับไหมคะกลับไหมคะ